How are you? I'm fine, thank you.
<laughs> I'm fine, thank you. ไหนเป่าให้คุณแม่หายหน่อย
แม่ ถ้าสตรอเบอรี่กินกับช็อกโกแลตเท่ากับ10เต็ม100
นี่กินนมกล่องที่เท่าไหร่แล้วคะ กิน6กล่องแล้วนะคะวันนี้ ลองงอแงว่าจะเอานมเพิ่มนะคะ ก็หมดกล่องนี้ก็คือนมช็อกโกแลตหมดนั่นเองนะ ก็เด็กอยู่ในวัยกำลังเติบโตนะคะ ช่วงนี้เขาชอบกินนมช็อกโกแลตหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มันทานง่ายแล้วก็ได้แคลเซียมด้วยใดๆก็ตามนะ ก็อยากให้คุณ Sunset Zero เองนะคะ สูง 190 ไปเลยนะ จะได้ปกป้องคิตตี้มัสแล้วก็คุณแม่ของคิตตี้มัสได้ด้วย เดี๋ยวพวกเรามาเจอกันใน
เดี๋ยวกด
Roblox นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน I am Kitty Mas นะคะ เฮ้ เฮ้ เจอคุณ Sunset แล้ว กอดกันนี่
แม่มันกดขึ้นไม่ด้วย
ค่ะทุกคนค่ะ คิตตี้มัสค่ะ with Sunset Zero Eight นะคะ Streamer to Game Roblox and ROV นะคะ This game Roblox นะ Play with me นะคะ
เล่นตรงนี้ได้
น่ารักเลย
ตรงสูงไหม
นี่ Come on ค่ะ Welcome นะคะ My fan club นะคุณ Sunset ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
แม่ดีไม่สามารถถือจานได้
แฟนคลับหรือยัง
Hello I'm fine, thank you. And
คุณ Sunset เขาพยายามบอกว่า I'm fine นั่นเองนะ
แม่เขามา
สวัสดีค่ะทุกคน มาเล่นเกม Roblox กับพวกเราไหมคะ คิตตี้มานะ with the Sunset Zero Eight ค่ะ
I love you.
เอ้ I found strawberry donut already นะ
I love you.
เฮ้ กินข้าวเย็นหรือว่าทานกันหรือยัง คะ
I love you.
นี่ I love you เย้ ขอบคุณมากค่ะคุณ Sunset Zero Eight Hi ขอขึ้นมือหน่อยค่ะ เอ๊ะ เอาตัวลงมาดาวมาก่อน เร็วๆ ขอขึ้นมือหน่อย เย้ สวัสดี <laughs> My แฟนคลับของ My Family Zero Eight ด้วยนะคะ นี่ อยากให้คุณซันเซ็ตเติบโตเร็วๆ แข็งแรง แล้วก็สูง 190 ไปเลย นี่
เดี๋ยวขอ
บางช่วงเวลาเราก็จะเป็น go up แบบ speed นะคะ หรือว่านับเป็นก้าวกระโดดนั่นเองนะ เอ๊ะ ดูคนอื่นในเกมก็น่ารักเหมือนกันเลย เฮ้ย แล้วเขาทำอะไรกันซันเซ็ต เออหนี นี่นี่นี่บอกว่า อย่าใจร้ายกับพวกเราทั้งสองคนนะ นี่นี่เดี๋ยวดูคุณซันเซ็ตทำสัญญาณมือนะคะ เอ๊ Welcome ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Family Zero Egg รับหัวใจกันไป เย้ มีใครคิดถึงเราสองคนไหมคะ
แม่ขึ้นมาบนมือสิ
Help me
เดี๋ยวพาไปเที่ยวด้านล่าง
นี่ไง ขอบคุณมากค่ะ คุณ Sunset Zero Eight
คุณ เดี๋ยว ลงมาดิ
ขอกอดหน่อย
คุณเดี๋ยว
ค่ะ
ลงมาบนพื้นด้านล่างมันเหยียบได้นะ
คุณคิตตี้มัช
คุณคิดที่มันลงมาบนพื้นด้านล่าง
<laughs> เฮ้ยมีคนมา
ด้านล่างมันเหยียบได้นะเพื่อนด้านล่างมันเหยียบได้นะ
สวัสดี สวัสดีไหนคะ
คุณ แม่ลง
อ๋อ ให้มาส่งตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
เอาไปดูกัน เฮ้ย
ใคร
ใครอ่ะ คุณซันเซ็ตเอาใหม่
เดี๋ยวลงไปช่วย
เย้ เอามาแล้ว ชึบ เงี้ยเงี้ยเงี้ย มาแล้วมืออยู่ไหน โอเค มาแล้ว เย้ เฮ้ยเพื่อนขึ้นมาด้วย เย้
เหมือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ลูกมดเลย เหมือนลูกมดเลย
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาจาก My Family Zero เองนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินหรือเปล่านะคะ ชุดสวยมากเลย
แม่
เฮ
ลงไป้ คือดีบีปล่อยนะ
อ้าว ปล่อยตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ไปปล่อยตรงตึกตรงนั้นดิเนี่ยนะที่สูงๆอ่ะ
งั้น ไปปล่อยใต้แม่
ไปปล่อยใต้แมปเร็ว เอ๊ Roblox เป็นเกมที่น่ารักนะอันนี้ก็เป็นอีกเกมที่น่ารักมากๆเลยนะคะ Take a little time นะคะ Visit my channel นะคะ More mode ค่ะ
แม่ตาย
1000 video นะคะ
ตา ย
<laughs> คุณซันเซ็ตปล่อยมือกันไม่ได้นะ
ปล่อยทำให้ตาย
โอเค ห้ามปล่อยมือกันนะ เย้เย้
แม่อันนี้บีขอทำเป็น
เอ๊ะ
มือนี่
เย้
มือนี่
เย้สวัสดีค่ะ My Family Zero เองนะคะ
แม่ครับ มาแล้ว มาแล้ว
ไหน
มาแล้ว ดีบีวางสกอตเทปไว้อะ
ไหนอ่ะ
ก็อย่าออกไปด้านนอกดิจะออกไปด้านนอกทำไม
มาแล้ว ไหนไหน
ก็ reset ดิ
แล้วคุณซันเซ็ตอยู่ไหนล่ะ
ก็ยังไม่ออกมาเลยก็ reset ดิจะได้
reset แล้วจะไปเจอตรงไหน
เจอด้านล่างยัง reset ดิ
ไม่จะเป็นตัวใหญ่บ้าง
ไม่ reset
reset ทำไม
ก็ reset
ก็ reset ทำไมตอบก่อน
reset เพื่อมาหาดีบีแก reset เพื่อมาหาดีบีแล้วมัน reset ไม่ได้ โอเคมาแล้ว
<laughs> นี่ระบบเกมเจออะไรอะเราเจออะไร
ก็ดีบีบอกแล้วดีบีวาง
เฮ้ย คุณซันเซ็ต เฮ้ยเราเจอเครื่องหมายความยุติธรรมหรือเปล่า
ดีบีวางสกอต
สายวัดนะคะ
ดีบีวางสกอตเทปไว้
เฮ้ย
เดี๋ยวกลับไปวาง
นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของ robot สไปเดอร์แมนยิงหนูอยู่ทุกคนช่วยด้วยเอาตัวลงไปเร็วคุณซันเซ็ตช่วยเร็ว
ขึ้นมาในนี้ เขาเข้าในนี้
พากันหนีเร็วหนี นี่ เอ๊ะคุณซันเซ็ตจะไม่ปล่อยมือคุณซัน คุณซันเซ็ตจะไม่ปล่อยมือคุณคริสติมาสใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ hold hand hold on นะ คะ
I love you
I love you too thank you so much นะคะ
ตกหัวไปแล้ว
ไม่ตกเด็ดขาด Never give up นะคะ Never alone นะ I'm here ค่ะ Heaven sent me here นะคะ ทักทายทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่กับเราใน My Family 08 แห่งนี้นะคะ ก็เป็นบ้านหลังแรกนะคะ บน YouTube ของหนูจ๋ากับคุณ Sunset 08 นั่นเองค่ะ เอ๊ มีใครอยากเล่นกับพวกเราก็เข้ามาเล่นกับพวกเราได้นะ นี่ไง ชึบชึบ
ไปลงตรงนี้แหละ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละ
โอเค เดี๋ยวมาดูว่าคิตตี้มัสเป็นตัวใหญ่บ้าง
เลิกกัน
มาแล้
เป็นแฟนกันดิ
ว มาแล้ว
วะโอะ เหมือนจะมีอะไรอยู่ด้านในอ่ะ
ตรงไหนครับ
เนี่ยขอไปดูนะ
เฮ้ย นี่เราเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กได้ในเกมนี้นะ
แม่ก็อย่าพาดีบีไปดิ
นี่เพื่อนเยอะมากเลยนะคะ
แม่ก็อย่าพาดีบีไปดีบีเห็นบ้านเล็กๆอยู่อ่ะ
นี่ในบ้านหลังนี้มีใคร
ไอ้
เฮ้ย งั้นเราเป็นตัวเล็กค่ะ เข้าไปในบ้านหลังนี้กัน
ไม่ใครพาดีบีเข้ามา อยู่ด้านใน
อ้าว
พี่พระ
บ้านอยู่ไหน
ไม่มีคนยกไปแล้วว่าบ้า
บ้า น
น
เอาบ้านมา
เอาบ้านของฉันมา
เอ๊ะ เอาคุณซันเซ็ตอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
งั้นเราขึ้นบันไดเอ้ยเราเข้าไปในสีแดงๆนั้นกันไหม เออมีอะไรประตูนั้นน่ะ เอ๊ะ
ประตูไหนทีวีไม่เห็น
นี่ไงเดินตามมา
เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ยอะไรกัน
โอ้แต่หน้าตาเขาน่ารักนะ
น่ารักไหม
น่ารัก
โอ้ทุกคนน่ารัก จัง
I love you เขา I love you แล้ว
อ๋อเขา I love you เรา Hi my friend around the world ค่ะ I love you too นั่นบ้านเรา
เอ้ย
เพื่อนเอาบ้านคืนมา เพื่อน
ไหนบ้านเราอ่ะ
เพื่อนหยิบไปแล้ว เนี่ย
ดีบีมีแผนแล้ว ดีบีต้องพาแม่ออกไปด้านนอก มาแล้ว
ไหน เอ๊ะ
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ Hold hand มีหน่อยนะคะ
คุณเดี๋ยวแล้วอยู่ไหนล่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ไหนครับก็อย่าออกไปด้านนอก reset สิเพื่อลงมา ไม่
เอ๊ะขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ
ฉันว่าต้อง
Go all together นะคะ Kitty Match ค่ะ CEO of My Farmy Zero 8นะคะ Thank you นะคะ นี่คือ My Safe Zone หรือเปล่า ขออากาศบริสุทธิ์นะคะ
คุณเดี๋ยวแล้ว
ขอสายน้ำที่ดีนะคะ ขอกระแสความหวังดีทุกกระแสเลยนะคะ Go all together with me and my kid นะคะ
เฮ้ยฉันลืม
Sunset Zero 8ค่ะ
บ้านเขาย้ายออกมาด้านนอกแล้ว
Thank you everybody ค่ะ หนูขอได้มีวันพักผ่อนของหนูด้วยนะคะ
แม่ครับมานี่บ้านเขาย้ายออกมาด้านนอก
หนูขอ safe zone ของหนูด้วยนะคะ
แม่ครับแม่ครับมาทางนี้ครับบ้านเขาย้ายออกมาด้านนอกแล้ว ลงไปสิ
เดี๋ยวสิคะ ก็เพื่อนกำลังพาไปนะคะ
เพื่อนกำลัง
เพื่อนบอกว่าให้เราอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่เราก็จะไม่ได้เจอกัน
นี่คือบ้านของเราเหรอคะ
ว่าของ
ขอบคุณนะคะ
นายอยู่ไหน
หนูขอ safe zone ของตัวเองได้ไหมคะ ขอให้ คิตตี้ไม่กับคุณซันเซ็ต มีชีวิตที่ปลอดภัยได้ไหมคะ